ทำท่าไปเลยนะ กินหญ้าหน่อยกินหญ้าหน่อยกินหญ้าหน่อย นี่ลิงหรือคนบ้าวะ
อันนี้มันอัดเสียงใช่ไหมเนี่ยจะตัดเสียงป่ะ
ค่อยไปตัดออก เอาแค่นี้เหรอ มาวิ่งมาเลย
แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
กินเลยก็ได้ เออ <laughs>